ในการทักษะประสบการณ์และทดลองสิ่งใหม่ๆนะครับ ในการสอนแผนกช่างยนต์นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การซ่อมบำรุงรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รวมไปถึงเครื่องจักรต่างๆที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ในการเรียนช่างยนต์นะครับ เมื่อจบไปนะครับ สามารถที่จะทำงานเป็น ช่างนะครับบำรุง รถยนต์นะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์ได้ในศูนย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha หรือแม้กระทั่งศูนย์ใหญ่ๆอย่างรถยนต์รถยนต์นะครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถที่จะไปประกอบธุรกิจส่วนตัวได้ครับไม่ว่าจะเป็นเปิดร้านขายอะไหล่รถนะครับ หรือ
อู่ซ่อมรถ
เปิดอู่รถยนต์นะครับผมครับนี่ก็เป็นข้อมูลย่อยๆของแผนกช่างยนต์ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นแผนกวิชาที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ แผนกต่อไปค่ะ พี่เพชรคะ ทราบไหมคะว่าการแต่งตัวแบบนี้อยู่ในชุดยูนิฟอร์มแบบนี้ เรียนอะไรคะ
พี่เพชรคิดว่าเป็นแผนกที่เกี่ยวกับขุดแร่หรือเปล่าครับเพราะเห็นมีเครื่องหนีบเครื่องขุดต่างๆครับ
ไม่ใช่นะคะ ถ้าหากว่าอยากรู้ความจริงก็แบบเดี๋ยวมาถามน้องกันเลยนะคะว่า
ครับโอเคครับ
เรียนแผนกอะไรนะคะ อ่าโอเคค่ะ
ฝ่าฟันงานความร้อนถูกต้องความตรงฉาก เหนื่อยยากต้องทำดี ผมเด็กช่างเชื่อม ช่างเชื่อมเปรียบเสมือนกามเทพ ทำชิ้นงานสองชิ้น เชื่อมติดเป็นหนึ่งได้
คำคมนะคะคำคมนี่ก็เป็นแผนกช่างเชื่อมนะคะเป็นแผนกที่เชื่อมเกี่ยวกับโลหะไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมแบบแก๊สแบบเส้นลวดสายการทำงานนะคะพี่เพชร
สายการทำงานของช่างเชื่อมครับ ก็จะเป็นช่างวิศวะอุตสาหกรรมในเรื่องของการขึ้นโครงเหล็กครับไม่ว่าจะเป็นโครงเหล็กของอาคารหรือว่าโครงเหล็กของเต็นท์ต่างๆครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยนอกจากไม้ครับที่สามารถทำอาคารได้ก็จะมีในส่วนของเหล็กนะครับ ซึ่งต้องพึ่งของแผนกช่างเชื่อมนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะและยังสามารถที่จะทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานรัฐและเอกชนได้อีกด้วยนะคะ
ใช่ครับผมครับนี่ก็เป็นใครสนใจติดต่อครับในการเชื่อมทำร้านหรือว่าทำอะไรนะครับ ก็สามารถติดต่อช่างเชื่อมแผนก วิทยาลัยการอาชีพนี้ได้นะครับ
ค่ะเพราะว่าสามารถเชื่อมเป็นหนึ่งได้ใช่ไหมคะอย่างคำคมที่น้องเขากล่าวมาเมื่อกี้นะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับต่อไปครับขอเชิญแผนกต่อไปครับ
อ้วนเกิน
น้องคอลาครับใส่หมวกแบบนี้มีเชือกแบบนี้มีพุงแบบนี้น้องคอลาคิดว่าเรียนแผนกอะไรครับ
หมวกนี้ก็น่าจะเป็นหมวกเชฟไหมคะแล้วก็นี้ก็แบบเนื่องจากว่าเกิด การชิมอาหารในในห้องปฏิบัติงานนะคะอาจจะเรียนเชฟมาก็ได้นะคะเพราะว่าพุงย้อยขนาดนี้นะคะ
พี่เพชรคิดว่าน่าเป็นไปได้ครับเดี๋ยวเรามาสอบถามความจริงดีกว่าครับว่าเป็นแผนกอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
ยามไฟดับคิดถึงช่างไฟฟ้า เป็นผู้กล้าเหลียวแลช่วยแก้ไข ที่มืดมิดคิดไม่ออกบอกช่างไฟ เราพร้อมใช้เรียกหาอาสาจริง กระแสไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เมื่อเธอโดนมันก็ช็อต
ครับเป็นคำคมที่มาได้ว่ากระแสไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับเมื่อเธอโดนมันก็ช็อตนะครับมีไม่ทราบมี ท่านใดเคยโดนไฟช็อตบ้างไหมครับ ครับนี่ก็เป็นแผนกช่างไฟฟ้านะครับซึ่งสอนเกี่ยวกับการเดินสายไฟภายในบ้านเรือนครับการเดินสายไฟในอากาศรวมไปถึงการวางระบบการเช็ควงจรระบบไฟฟ้านะครับซึ่งเมื่อจบทางด้านไฟฟ้าครับเราสามารถจะไปต่อเป็นวิศวะอุตสาหกรรมด้านไฟฟ้าโดยเฉพาะครับรวมไปถึงการทำงานใน ภาครัฐบาลครับและเอกชนนะครับและสามารถที่จะรับงานทั่วไปได้ครับเล็กๆน้อยๆเช่นการ ไปบ้านต่างๆที่ต้องการซ่อมแซมในของสายไฟการปลั๊กไฟต่างๆนะครับง่ายๆครับซึ่ง เชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยไม่มีทุกบ้านที่จะทำในส่วนนี้เป็นก็สามารถพึ่งพึ่งของช่างไฟของเราได้นะครับก็นี่คือข้อมูลส่วนย่อยของช่างไฟครับ
ค่ะ
ขอเชิญแผนกต่อไปครับ
พี่เพชรคะ ดูจากลักษณะท่าทางของน้องคนนี้ พี่เพชรคิดว่าน้องคนนี้เรียนแผนกอะไรคะ
พี่คิดว่าต้องเป็น ช่างซ่อมท่อประปาอย่างแน่นอนครับหรือไม่ก็ ช่างศิลปะถูกไหมครับ
นักศิลปะไหมพี่เพชร
น่าจะใช่นะครับเพราะมีกระดาษมีปากกาด้วยดินสอ
เดี๋ยว
เรามาสอบถามดีกว่าว่า
มาถามเจ้าของตัวเลยนะคะว่าเรียนแผนกอะไรนะคะ
กอดเด็กสามัญไม่อุ่น หันมากอดเด็กก่อสร้างเปื้อนฝุ่นอุ่นกว่าเยอะ
ที่แท้ก็เป็นเด็กก่อสร้างเองนะคะ
ใช่ครับกอดเด็กสายสามัญไม่อุ่นนะครับหันมากอดเด็กช่างก่อสร้างเปื้อนฝุ่นอุ่นกว่าเยอะนะครับ
ค่ะ ช่างก่อสร้างนะคะก็เป็นสาขาที่เกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารโรงงานต่างๆนะคะ ส่วนสายการทำงานนะคะก็
ครับสายการทำงานของ เอ่อช่างก่อสร้างครับ
ช่างก่อสร้าง
ถือว่าเป็นอนาคตที่มีรากฐานที่ดีครับเพราะเมื่อเราจบช่างก่อสร้างเนี่ยเราสามารถที่จะไปเรียนต่อโยธาได้นะครับเป็นวิศวะในด้านต่างๆครับซึ่งถือว่า
ใช่
เป็นแผนกที่มีอนาคตนะครับและสามารถที่จะไปสร้างบ้าน หารายได้จากเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่ทุกคนได้นั่งครับก็สามารถ ช่างก่อสร้างเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำให้เราได้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับน้อยๆของก่อน
และยังและยังสามารถที่จะทำงานกับภาครัฐและเอกชนอีกด้วยนะคะ หรือว่าเปิดธุรกิจส่วนตัวเกิด ขาย วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ
ใช่แล้วครับครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลย่อยๆนะครับของแผนกก่อสร้างครับ ขอเชิญแผนกต่อไปครับ น้องคาราครับ เสื้อสีน้ำเงิน
ค่ะ
อุปกรณ์สีน้ำเงิน ทราบไหมครับว่า นี่คือเครื่องแบบของช่างอะไรครับ
ช่างตัดเย็บไหมคะ
ไม่ใช่ครับ พี่จะบอกว่าในส่วนนี้พี่เพชรเคยจบมาในส่วนนี้ก็คือเนี่ยเขาเรียกว่าหัวแร้นะครับ ใช้ในการบัดกรีวงจรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์ วิทยุแม้กระทั่งโทรทัศน์นะครับ และนี่คือที่ดูดตะกั่วนะครับ เมื่อเราบัดกรีจะมีสารตะกั่วอยู่เราใช้ในตัวนี้ดูดเพื่อกำจัดออกไปครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำคมจากแผนกนี้นะครับ
ค่ะ
ขยัน ตั้งใจ ใฝ่ความรู้ เล็กไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
ครับแผนกอิเล็กทรอนิกส์แผนกแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถือว่าเป็นแผนกที่ทุกคนที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนครับหรือแม้กระทั่งโทรทัศน์ทีวีพัดลมนะครับ ทุกสิ่งเมื่อเสียเนี่ยก็ต้องพึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับเพราะแผนกอิเล็กทรอนิกส์จะเป็นคนที่ควบคุมวงจรในเทคโนโลยีต่างๆนะครับ
ใช่
ทั้งหมดที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับ และสายงานของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เช่นเดียวกับสายแผนกไฟฟ้าครับ ซึ่งเราสามารถทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้แค่มีวัสดุอุปกรณ์แค่สองชิ้นนี้นะครับ หรืออีกอย่างก็คือมัลติมิเตอร์นะครับ ก็สามารถไปเป็นวิศวะอุตสาหกรรมในด้านของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ การโทรคมนาคมนะครับ และก็สามารถที่จะเปิดร้านซ่อมทีวีตู้เย็นอะไรต่างๆนะครับ ที่เห็นตามทั่วไปก็มาจากแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับย่อยๆของแผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับผม ครับขอเชิญแผนกต่อไปครับน้องคอลาครับทราบครับว่านี่คือการแต่งกายของแผนกอะไรครับ
ครับ นี่เป็นโยธาไหมคะ
มีเครื่องวัดด้วย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าคือแผนกอะไรเพราะว่าพี่เพชรไม่เคยเรียนในมาสาขานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามน้องเขาดีกว่าว่าแผนกอะไรนะครับ
สอบถาม
เรียนช่างกล ผลิตชิ้นส่วนเครื่องมือกล ฝีมือชน คนสร้างชาติ
ที่แท้ก็เป็นแผนกช่างกลโรงงานเองนะคะ แผนกช่างกลโรงงานนะคะ เปิดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนนักศึกษานะคะ มีความชำนาญในการใช้วัสดุอุปกรณ์ทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ และสายการทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นช่างควบคุม ช่างควบคุมเครื่องจักรอัตโนมัติ ทางภาครัฐและเอกชนได้เหมือนกันนะคะ
ครับและที่สำคัญนะครับ ช่างกลมีส่วนสำคัญของทุกช่างทั้งหมดครับเพราะช่างกลจะเป็นส่วนในของผลิตน็อตต่างๆครับที่สามารถประกอบต่างๆเข้าร่างอันนี้ก็มาจากช่างกลนะครับ
ช่างกล
แผนกไหนไม่มีช่างกลจะไม่สามารถประกอบร่างอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องการประดิษฐ์ขึ้นมาได้ครับเพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับช่างกลออกแบบครับผมครับนี่ก็เป็นข้อมูลย่อยๆของแผนกช่างกลครับ และแผนกสุดท้ายครับถือว่าเป็นแผนกใหม่สดๆร้อนๆนะครับที่เพิ่งเปิดทำการเรียนการสอนนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกันว่าแผนกนี้คือแผนกอะไรนะครับ น้องครับครับพี่เวทต้องบอกว่าพี่เวทชอบการแต่งกายของแผนกนี้มากครับ
คะ ชอบค่ะ
อยากทราบไหมครับว่าแผนกนี้คือแผนกอะไรครับ
เหมือนกันค่ะ กัปตันเรือไหมคะ
กัปตันเรือสจ๊วตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาถามความจริงจากเขาดีกว่าครับว่าคือแผนกใดครับ
ค่ะ
ความปลอดภัยของสายการบินต้องยกไว้ให้เรา
เพราะเราคือช่างอากาศยาน
ที่แท้ก็เป็นแผนกวิชาช่างอากาศยานเองนะคะ ซึ่งเป็นแผนกที่เพิ่งเปิดในวิทยาลัยการอาชีพปัตตานีของเรานะคะ
ครับแผนกอากาศยานครับเป็นแผนกที่ผลิตชิ้นส่วนครับและซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ครับที่เกี่ยวข้องกับอากาศยานนะครับรวมไปถึงการเขียนแบบสามมิติครับชิ้นส่วนของอากาศยานนะครับและตรวจสอบเครื่องมือวัดควบคุมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบินและการสื่อสารภาคพื้นนะครับซึ่งต้องบอกว่า สายการเรียนนี้ครับจบไปแล้วมีอนาคตมีเงินเดือนสูงอย่างแน่นอนครับเพราะว่าสามารถที่จะไปอยู่ในหน่วยงานของรัฐบาลและเอกชนได้นะครับก็คือการเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในของเครื่องบินหรือว่าเครื่องบินขนาดเล็กนะครับก็ที่สำคัญครับสามารถที่จะเปิดร้านของตัวเองในการขายอะไรเกี่ยวกับเครื่องมือกลต่างๆครับซึ่งต้องบอกว่าแผนกนี้แผนกที่เงินเดือนสูงจริงครับอยากให้ทุกคนมาลองมีลูกหลานก็เชิญชวนมาเรียนแผนกนี้ได้นะครับครับนี่ก็เป็น ข้อมูลของแผนกอากาศยานนะครับ
ช่างอากาศยาน
ครับนี่ก็เป็นเจ็ดแผนกวิชาครับที่ทางวิทยาลัยการอาชีพนี้ได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเจ็ดแผนกวิชานี้ที่เราเห็นนะครับทุกคนมีความรู้มีความสามารถทำงานได้ทำงานเป็นทุกคนครับทำไมถึงกับผมกล้าพูดว่าทำได้ทำงานได้ทำงานเป็นครับเพราะว่าแผนกสายอาชีพนี้นอกเหนือจากทฤษฎีในหนังสือจากอาจารย์และก็การปฏิบัติงานในคาบเรียนยังมีการปฏิบัติงานที่ฝึกงานในสถานประกอบการจริงครับโดยที่เราจะมีการฝึกงานสถานที่ต่างๆตามบริษัทต่างๆครับทำให้เด็กเหล่านี้เนี่ยมีประสบการณ์และทำงานเป็นได้อย่างจริงๆครับซึ่งต้องบอกว่าการเรียนสายอาชีพเนี่ยเป็นอะไรที่ได้กำไรมากครับเพราะว่านอกเหนือจากทฤษฎีที่โรงเรียนอื่นเขาสอน ยังได้การทำงานที่ ปฏิบัติจริงนะครับแล้วก็มีความรู้จริงๆครับ แขกผู้เกียรติทุกท่านครับ เยาวชนเหล่านี้เป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆนะครับที่สำคัญในการขับเคลื่อนประเทศของเราให้มั่นคงยั่งยืนได้นะครับอยากให้ทุกคนมาสนับสนุน ในการเรียนสายอาชีพนะครับและในวันนี้การนำเสนอของสายของวิทยาลัยการอาชีพปัตตานี ก็ขอใช้บทเพลงครับที่พูดแทนกลุ่มฝีมือชนคนสร้างชาติครับและสอนให้สื่อให้ถึงสายอาชีพของเราอย่างแท้จริงครับด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่า ฝีมือชนคนสร้างชาติเชิญรับฟังได้ครับ
ฝีมือชนคนสร้างชาติค่ะ
จับมือของเราก้าวไปด้วยกันสร้างฝันที่มีทำสิ่งที่หัวใจ ต้องการ สู่วันที่ดีที่เราเลือกเองต้องไปให้ไกลให้ถึงที่เส้นชัย ด้วยกัน เราเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไร จงภูมิใจในฝีมือชนคนอาชีวะทำไปด้วยมือของเรา แม้มันจะเหนื่อยเพียงใด ต้องไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในใจสักวันมันต้องเป็นของเราอย่าไปกลัวปัญหา ที่เข้ามา ถ้าเราเข้มแข็งพอ จงเดินต่อไปให้ถึงปลายทางที่เฝ้ารออย่างน้อยต้องทำมันสักครั้งด้วยมือของเรา อยากให้มั่นใจในตัวของเรารวบรวมพลังทำมันให้สำเร็จ ด้วยกัน เราเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไร จงภูมิใจในฝีมือชนคนอาชีวะทำไปด้วยมือของเรา แม้มันจะเหนื่อยเพียงใด ต้องไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในใจสักวันมันต้องเป็นของเราอย่าได้กลัวปัญหา ที่เข้ามา ถ้าเราเข้มแข็งพอ จงเดินต่อไปให้ถึงปลายทางที่เฝ้ารออย่างน้อยได้ทำมันสักครั้ง ทำไปด้วยมือของเรา แม้มันจะเหนื่อยเพียงใด ต้องไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในใจสักวันมันต้องเป็นของเราอย่าไปกลัวปัญหา ที่เข้ามา ถ้าเราเข้มแข็งพอ จงเดินต่อไปให้ถึงปลายทางที่เฝ้ารออย่างน้อยได้ทำมันสักครั้งด้วยตัวของเรา
อาชีวศึกษาจังหวัดปัตตานีเฮ้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ